วันนี้น่าจะมาสอนเกล้าผมนะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวทำผมทรงออกงานเผื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาว ออกงานแต่งงานนะคะ เป็นเจ้าสาวคุณก็ได้แต่งผมเป็นด้วยนะคะ อุปกรณ์ค่ะหนึ่งคือกิ๊บดำค่ะ ไปซื้อแบบที่เป็นหัวตุ่มนะคะสองคือแป้งโรยโคนตัวนี้นะของ Schwarzkopf นะคะสามคือหวียีนะคะ ไม่ใช่หวีกีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะสเปรย์สเปรย์ฉีดล็อกผมนะคะอ่ะเริ่มต้นเราใช้แป้งโรยโคนนะฮะโรยให้ผมนั้นมีความสาก ปัญหาคือหลายท่านทำไม่ได้เพราะว่าผมมันลื่น พอผมลื่นปุ๊บนี่นะคะ คุณจะจับไม่เป็นทรงเลย เรามีตัวช่วยค่ะคือแป้งโรยโคน หากแป้งไม่มีก็ใช้เกลือโรยแทนได้ อ่าโรยโรยแป้งลงไปนะคะ พอโรยปุ๊บค่ะ ผมมันจะฝืดขึ้นแล้วก็จับได้ง่ายขึ้นเลย โรยที่โคนค่ะ พอโรยปุ๊บโคนมันจะพอง หรือท่านที่ว่าผมลื่นนะคะ เราสามารถโรยไปทั้ง เส้นผมได้เลย อันนี้แป้งเด็กกระป๋องใช้ไม่ได้นะคะนางแบบจะชอบปอยหวานๆนี่ค่ะมีปอยหวานๆเราก็เว้นปอยหวานไว้นะคะ จะได้ทำให้หน้าดูมีความหวานดูน่ารักมีเสน่ห์อ่า เห็นไหมครับมันจะเริ่มพองขึ้นมาเลยตรงนี้มันเริ่มพองขึ้นมาเลยโดยเราไม่ต้องไปยีนะคะหรือถ้าอยากให้ดูอลังการนี่นะคะก็ยีเพิ่มเติมได้หลังจากที่ลงแป้งโรยโคนแล้วนะคะการยีจะง่ายอ่ายีไปที่โคนเลย ลูกค้าจะไม่เจ็บนะคะเพราะเรากดไปที่ศีรษะนะคะยีประมาณสักครึ่งศีรษะนะคะ จากนั้นค่ะเราก็สางผิวผม สางผิวผมเพื่อให้รอยยีนั้น หายไป เรายีผมแล้วนะคะแต่หลังจากเกล้าเสร็จเนี่ยจะต้องไม่เห็นรอยยีรอยยีต้องมองไม่เห็น หากเห็นรอยยีก็คือไม่สวยงานมันจะดูไม่เนี้ยบค่ะอ่าเราสางผิวผมมา คุณพี่พยายามยิ้มไว้นะคะแม้ว่าจะเจ็บปานตายก็ตาม <laughs> แม้ว่าตอนนี้นะคะ ในใจจะทุกข์ทรมานนะคะไม่เจ็บใช่ไหมคุณพี่คะ
Okay.
<laughs> ไม่เจ็บนะช่างต้องมือเบานะถ้าช่างมือหนักนี่นะคะลูกค้าเนี่ย เข็ดนะ ศัพท์คำใต้คือลาบลูกค้าลาบไม่มาแล้วนะคะใช้หางหวี หางหวีมันจะแหลมนะฮะใช้หางหวีแล้วก็ใช้นิ้วจิกอ่าตอนนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่าจับเส้นให้เส้นผมนั้นเรียงเส้นอ่าเส้นผมที่ทันสมัยจะต้องมีความเป็นเส้นแบบนี้ มันจะต้องไม่เรียบแร่ ต้องดูแล้วเหมือนกับว่าเราใช้มือสางผมธรรมชาติแล้วก็เป็นเส้นเป็นเส้นมาประมาณนี้นะคะให้เกิดลายผมให้เป็นลายผมขึ้นมาอ่ายิ่งถ้าใครทำสีผมเนี่ยจะสวยมากๆเลยต้องเบามือนะคะ นิ้วโป้งและนิ้วชี้ค่ะจับจับแล้วใช้หวีใช้ห่างหวีนะในการสาง ฉีดสเปรย์เล็กน้อยนะคะเวลาฉีดให้ฉีดจากหน้าไปหลังนะอย่าฉีดจากหลังมาหน้าเพราะสเปรย์ค่ะจะหล่นใส่หน้าลูกค้านะฮะถ้าคุณมีหน้ากากก็ปิด ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้นะคะมดไม่ไต่ไรไม่ตอมราไม่ขึ้นค่ะและผสมฟอร์มาลินเรียบร้อยแล้วสเปรย์ของเรานะคะอาจารย์ใช้นิ้วรวบเลย ใช้นิ้วรวบเลยนะฮะ ยุคนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเกล้าผมง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยก่อนรวบให้มันทุยๆขึ้นมาจุดไหนที่บุบยุบเนี่ยดึงขึ้นมาให้มันได้รูปทรง อ่า จากนั้นนะคะเชิญชมการล็อกกิฟ อาจารย์จะ twist ก็คือม้วนเกลียวเล็กน้อย twist ส่วนนี้เล็กน้อย แล้วกลัดกิฟ ทวนย้อนขึ้นแบบนี้ดูนะคะกัดกิฟทวนย้อนขึ้น เรียบร้อยค่ะตัวที่หนึ่งอาจจะไม่อยู่นะต้องใช้ตัวที่สองซ้ำตัวที่สองนะคะให้คุณกลัด ทับตัวแรกให้กลัดเนี่ยทับตัวแรกแบบนี้ค่ะจะล็อกเลยอยู่เลย อยู่เลยค่ะล็อกเลยค่ะอยู่เลยเรียบร้อย กิฟต้องซ่อนค่ะต้องมองไม่เห็นกิฟถ้าคุณเกล้าผมแล้วเห็นกิฟคือไม่ผ่านไม่สวยงานคุณไม่เนียบไม่ปราณีตค่ะ สมมุติถ้าใครอยากจะปล่อยผมนะคะคุณก็สามารถที่จะม้วนเกลียวสามารถที่จะม้วนหลอนส่วนปลายนี้ได้นะคะแต่วันนี้ค่ะ เราจะรวบเดี๋ยวสอนการรวบแบบง่ายๆแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะแบบรวดเร็วยกขึ้นมามียกขึ้นมาเลยใช้สเปรย์ฉีดที่ ท้ายทอยนะคะเพื่อเก็บลูกผมที่มันฟุ้งๆ เอานิ้วสางขึ้นมาค่ะหวีไม่ต้องใช้ หลังจากฉีดสเปรย์เนี่ยถ้าเราใช้หวีมันจะแปร่เกินนะคะ อ่า บิดเกลียว twist ขึ้นมาค่ะแล้วล็อกด้วยกิฟค่ะกิฟพยายามติดทวนนะคะสวนเข้าไป อ่าแล้วมันจะซ่อนกิฟต้องคำนึงเสมอว่าติดกิฟแล้วต้องมองไม่เห็นกิฟเลย ใช้นิ้วดึงนะคะให้ ไม่เรียบแร่จนเกินไป อ่าพยายามใช้นิ้วดึงเสมอนะคะให้มันฟุ้งๆเพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ นะฮะแต่ความจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ โดยเฉพาะการซ่อนกิฟต้องมองไม่เห็นกิฟเลยอุปกรณ์ใช้ไม่เยอะใช้น้อยๆไม่ต้องยุ่งยากสวยไหมคะปรบมือหน่อยค่ะ ว้าว ให้คุณได้สวยทั้งหน้าและผมอยากสวยต้องมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ
สมัครเรียนที่ ไลน์ แอด Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ